ดูรถคันนี้คือรถมันติดมากหน้ามอแล้วคันนี้คืออะไรเนี่ยปีนฟุตบาทแหมเอาทำไมทำอย่างนี้
เอ้า ได้ด้วยเหรอ
เอา เอาทำไมเป็นคนแบบนี้
เอาเอาเอา เอาคืออะไร
อ๋อ คืออะไรเนี่ย คันหลังเขาก็ไปไม่ได้ทีนี้น่ะดูคันหลังเขาก็ไปไม่ได้เพราะคันนี้คนเดียวเอารถข้างหลังก็ติด โอ้อุดร อุดร
เอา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 
ที่นี่อุดรแล้วก็ลงแล้วก็ไปไม่ได้อย่างนี้นะ
เฮ้ยพี่กลัวว่ะ
จะถอยมาโดนเราไหมนี่พี่
นั่นดิ
พี่โอพี่โอไปนี่ก่อน นี่ข้างหน้ามันยาวมากมันไปตรงนี้ก็จบนี่มันมันคันเดียวเนี่ย
เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
เออเป็นไรนี่ข้างอีกไหมนี่
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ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 
ข้างหลังก็เสียวนะน่ะ
พี่โอเราไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เออมันจะปูดทีเดียวใส่เราไหมเนี่ย กลัว
ไปก่อนแล้วกูกลัว
เออ อะไรเนี่ยข้างหลังเต็มเลย
ก็จะเรียกแปลก
แล้วเขาก็มาตามเราหมดเลย โอ้นี่อย่างวะ
กลัว
ตรงนี้ก็ยาวมากเลยมันไม่ไปแหมมันจะโค้งกลับเฉยแหม
อะไรวะ